การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเริ่มฟื้นตัวขึ้นแล้วนะครับก็เห็นได้จากผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทยอยกลับมาเปิดกิจการกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็พบปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างมากเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิด -19 แรงงานหลายคนเดินทางกลับภูมิลำเนาไปแล้วครับ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตบอกว่าขณะนี้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวหลายรายกำลังประสบกับปัญหาขาดแคลนแรงงานในทุกประเภทค่อนข้างมากนะครับแม้ว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจะเป็นอีกจังหวัดที่มีค่าจ้างแรงงานสูงกว่าพื้นที่อื่นๆของประเทศก็ตามจึงได้แนะนำให้ผู้ประกอบการเร่งปรับตัวและวางแผนในการรับมืออย่างเช่นการฝึกอบรมรวมถึงจัดทำโครงการลงพื้นที่รับสมัครแรงงานในสถานศึกษาด้วยครับ
มีการ จัดฝึกอบรมนะครับ แล้วก็เรากำลังคุยกับผู้ประกอบการว่าเราจะทำโครงการหลาย ๆ โครงการที่ไปรับตรงเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับจากสถาบันการศึกษา หรือแม้กระทั่งราชภัฏเองก็กำลังจะรื้อฟื้นเรื่อง3 รอนะครับ ใช่ไหมครับที่จะให้นักเรียนเนี่ยมีโอกาสเรียนหนังสือในวันปกติศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับมาทำงาน แล้วก็ได้รับเงินเดือน แล้วก็วันปกติกลับไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นโครงการที่เราเคยทำในอดีตนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าภูเก็ตเองเนี่ยตลาดแรงงานด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวถือเป็นตลาดแรงงานที่ใหญ่เนาะ
นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตคาดว่าหลังจากนี้จังหวัดภูเก็ตน่าจะประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานเพิ่มขึ้นมากไปอีกนะครับเนื่องจากห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อีก3แห่งจะเปิดให้บริการพร้อมกันเพื่อเป็นการรองรับการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ประกอบการทุกประเภทจะต้องเร่งวางแผนรับมือแล้วก็หาแรงงานในระยะยาวด้วยครับ